สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ปอยเคยทำคลิปรีวิวปากกาสไตลัสสำหรับ iPad เอาไว้หลายคลิปนะคะ ก็มีหลายคนถามคำถามเข้ามาค่ะ คำถามที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นปากกาสไตลัสรุ่นไหนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าใช้ iPad Gen 9 เนี่ยควรจะใช้ปากกาสไตลัสรุ่นไหน ถ้าใช้ iPad Air 4 iPad Air 5 ควรจะใช้ปากกาสไตลัสรุ่นไหนนะคะ ในคลิปนี้ปอยจะแบ่งผู้ใช้ออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือผู้ใช้ iPad ที่ใช้งานร่วมกับ Apple Pencil 1 นะคะ เช่น iPad Gen 9 iPad Air 3 ค่ะ iPad พวกนี้จะไม่มีที่แปะชาร์จข้างเครื่องนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นผู้ใช้ iPad ที่ใช้งานร่วมกับ Apple Pencil รุ่น 2 นะคะ เช่น iPad Air 4 iPad Air 5 iPad Pro ค่ะ iPad พวกนี้จะมีที่แปะชาร์จข้างเครื่องนะคะสำหรับปากกาสไตลัสที่ปอยชอบที่สุดตอนนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นค่ะ จะมี goojodoq 11 plus แล้วก็ goojodoq 13 นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้มีข้อดีที่เหมือนกันก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นหัวปากกา Apple Pencil ของแท้ได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ iPad บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ค่ะ นอกจากนี้การเปิดปิดนะคะ อย่าง Gen 11 Plus เนี่ยก็ใช้กดค้างไว้ 5 วินาทีเพื่อเปิด แล้วก็กดค้างไว้ 5 วินาทีเพื่อปิดนะคะ ส่วนตัว Gen 13 ให้กด 1 ครั้งเพื่อเปิดนะคะ แล้วก็กดค้างไว้ 5 วินาทีเพื่อปิดค่ะ การเปิดปิดของทั้ง 2 ตัวนี้มีข้อดีก็คือไม่เผลอไปแตะโดนแล้วก็เปิดปิดง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้จะไม่รองรับแรงกดหนักเบาทั้งคู่นะคะ จะไม่เหมือนกับ Apple Pencil ของแท้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่แตกต่างกันของทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือการชาร์จนะคะสำหรับ Gen 11 Plus เนี่ยจะชาร์จด้วยสายชาร์จ Type C ตรงนี้ค่ะ ส่วน Gen 13 จะชาร์จด้วยการแปะชาร์จข้างเครื่องนะคะ ดังนั้นผู้ที่ใช้ iPad ที่ใช้งานร่วมกับ Apple Pencil 1 ที่ไม่มีที่แปะชาร์จข้างเครื่องนะคะปอยแนะนำเป็นตัว Gen 11 Plus อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะใช้งานกับ iPad Gen 9 iPad Air 3 ได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ปอยชอบมากค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใช้ Gen 9 หรือว่า Air 3 จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัว Gen 13 นะคะ ใช้วิธีชาร์จแบบแปะชาร์จข้างเครื่องปอยก็จะแนะนำให้ใช้กับ iPad Air 4 iPad Air 5 แล้วก็ iPad Pro นะคะนี่ค่ะ แต่ว่าตัว Gen 11 Plus ก็สามารถใช้งานได้นะคะ จริงๆ 11 Plus ปอยก็ชอบใช้งานกับ iPad Air 5 นะคะ เพราะว่าใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ที่ชาร์จนะคะ ดังนั้นถ้าใครจะเลือกระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ ก็ให้ดูว่าเราชอบการชาร์จแบบไหนค่ะ ถ้าชอบการชาร์จแบบใช้สาย Type C ก็ให้เลือกเป็นตัว Gen 11 Plus นะคะ แต่ถ้าชอบแบบแปะชาร์จก็ให้เลือกเป็นตัว Gen 13 ค่ะ นี่ค่ะสำหรับ iPad Air 4 iPad Air 5 iPad Pro ก็เลือกได้ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ตัว Gen 11 Plus อันนี้ถึงแปะชาร์จไม่ได้นะคะ แต่ก็มีแม่เหล็กค่ะ สามารถแปะติดข้างเครื่องได้นะคะ ถ้าใครอยากจะพกพาและแปะติดก็สามารถใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ สรุปก็คือถ้าใครใช้ iPad Gen 9 หรือว่า iPad Air 3 เนี่ยปอยแนะนำเป็น Gen 11 Plus ค่ะ ส่วนถ้าใครใช้ iPad Air 4 iPad Air 5 เนี่ย ก็เลือกได้ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ปอยว่าใช้ได้ดีพอๆกันค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าชอบการชาร์จแบบไหนมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ